สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ กับพี่น้อง กะหลังบ้าน ส่งใหม่ต่อเนาะครับเนาะ ปะนางมารับช่วงต่อเฮากะ แวะมาหลังบ้านครับ ที่บ่าวโทนว่า มีเลขในสวง ของวาสนาบ่าวโทนเบิ่งเป็น17ครับพี่น้องนี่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  เบิ่งเป็น17นี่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 เลขนี้ แต่ถ้าสิว่าอีหลีเบิ่งเป็น11ก็ได้ครับแต่ว่าบ่าวโทนเบิ่งเป็น17บัดนี้ มันก็ไปตรงกับอายุของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็เลยจัดลอตเตอรี่ไปซะ แต่ว่าใต้ดินก็บ่ได้ซื้อหรอกพี่น้องมันอั้นก็เลยบ่ซื้อ เลยบ่ถืกซ้ำน้องวาสนาพารวย ขาบน้ำตาครับ บ่ได้มาส่งเขานอนเมื่อคืนฝนตก ฝนริน ก็เลยบ่ได้ย่างแวะมาเพราะว่าปู่เพิ่นก็อยู่แล้วนะ ว่าสิมาถ่ายคลิปอยู่ดอกแต่ก็ มันดึกแล้วพี่น้อง บ่ได้มาส่งเพิ่นเขานอน ไห้เลยน้องวาสนาไห้เลย เขามา เมียนคอกครับเมียนขี้ น้องตูหลูเจอกันอีกแล้วเป็นไงบ้างน้องตูหรู น้องวาสนาพารวยครับ กินหญ้าครับ ให้กินหญ้า พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะที่ตัดออกจากป่าเขาครับแนมเบิ่งมีต้นเขาพอต้นบ่ มีแต่หญ้าอ้อยต้อยครับผมก็งึด นี่แหละครับที่ตัดออกจากป่าเขานั่นแหละครับ นี่ บุฟเฟ่ครับเช้านี้บุฟเฟ่สำหรับน้องๆครับ เดี๋ยวเอาไปให้ น้องสองทองนำ เบิ่งทีละ กินจักมื้อกินได้จักมื้อนี่ มันแห้งแล้วเพิ่นบ่กินเด้พี่น้อง แห้งแล้วเพิ่นบ่กินครับ ต้องเอาขึ้นไปไว้ข้างบนนำ เพิ่นจังสิบ่แย่งกัน นี่เอามาไว้นี่ เมียนเรียบร้อยครับคอก เมียนคอกเรียบร้อย อาหาร ฟาง น้ำ หญ้า เสร็จสรรพครับสำหรับ น้อง ทองท่านกับน้องทองแท้เนาะ แล้วก็น้องวาสนาครับ ทีมงานหลังบ้าน น้องๆหลังบ้านเช้านี้ครับ ต่อไปเราก็สิไป ตัดข้าวกันต่อครับ ปู่ไปซื้อน้ำมันอยู่น้ำมันหมด ปู่ไปซื้อไสเนาะสิไปหยอด ตู้นี่บ่พอ เกลือได้นี่ถ้าบ่ไปซื้อปั๊ม อ้าว ไอ้หนูจำปาทำไมข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ล่ะ คือให้แม่อยู่คนเดียวเนาะบ้านนี้ เฮ้ยหนูจำปาคือได้ข้ามมาพี่ นี่งัวแดงครับ ไอ้แดงหน่อยตัวที่ น้องบิวตี้สนใจครับงัวตัวนี้ แดงหน่อย แดงแม่สาวกำลังสิเป็นสาวครับบ่น้อยดอกกำลังสิเป็นสาว ย่าว่าเอาตีละ 20,000 พุ่นนะ ย่าเพิ่นสิขายครับ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยง แดงงามได้พี่น้อง มาหาได้ครับพี่น้อง20ครับ20ภาษาเขาว่า20เอา เป็นหยังล่ะ ข้อดีของงัวของควายนอนคอกเด้อพี่น้องเด้อข้อดีของเพิ่น เพิ่นนอนคอกนอนไอ้นอนขี้นอนอันนี้เพิ่นแหม เนี่ย มันก็สิเป็นคือกับสปาผิวอะครับ มันก็สิพอกผิวเพิ่นไว้ พวกแมงวันพวกยุงพวกหยังก็สิเจาะบ่ได้นะ มันพอกผิวไว้ครับพี่น้อง น้องวาสนากินเยอะๆจะได้อ้วนๆจะได้สวยๆให้ FC ดู ผอมๆเขาไม่ดูนะเขาชอบดูอวบๆรู้ไหม เนี่ย แม่งเอียงเนี่ยละต้อมนะ แบบนี้เขาต้องไปหาไอ้ตัวพ่นนะไหม ที่เขาใส่พ่นไล่พวก แมงพวกหยังนั่นนะพี่น้อง พ่นควันพ่นควัน เบิ่งน้องๆหน้าบ้านแล้วก็มาเบิ่งน้องๆหลังบ้าน เช็ดน้ำตาหน่อย นี่ สวยแล้วไม่มีน้ำตา <laughs> สมัยตะกี้จับบ่ได้ดอกนี่ มาแรกๆ ตอนนี้จับได้แล้ว บ่าวโทนไอ้เลี้ยงในคอกครับ ส่วนบ่าวแอลเอาไว้ให้เพิ่นแหน่ จูงงัวกินหญ้านั่นนะ เอางัวออกไปกินหญ้า เหลืออย่างเดียวครับพี่น้องที่บ่ทันมี ไม้กันสั่นครับ ไมค์ก็ถามในห้างก็บ่มี สั่งมาแล้วครับ เคยสั่งมาแล้วใช้บ่ได้ ก็เลยบ่อยากแบบว่าอยากสั่งอ่ะ อยากแบบเอาไปซื้ออยู่หม่องมันแล้วให้เขาลองให้เบิ่งเลยว่ามันใช้ได้บ่ได้แบบนี้นะครับ อยากได้แบบนั้น ไม้กันสั่น ขาตั้งกล้อง แล้วก็ไมค์ไร้สาย ขาตั้งกล้องตัวนี้ของอาจารย์แอลครับ แต่ว่ามันหัก นี่ ตัวล็อกโทรศัพท์มันหักครับ ต้องใส่เสือกมัดเอาครับพี่น้อง จั่งสิใช้ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ให้การสนับสนุนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิไปตัดหญ้ากันครับพี่น้อง ตัดข้าวในหญ้านั่นแหละ เดี๋ยวปู่ก็สิเป็นคนลากอีกบาดนี่ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านครับ ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ